สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นภาคเย็นวันนี้ กลับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกัน ในวันนี้ครับพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตาครับย้อนกลับไปดูภาพใหญ่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าวันนี้ทำไมภาพรวมของตลาดหุ้นไทยถึงได้มีการปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐรวมไปถึงตลาดหุ้นของฟากฝั่งยุโรปมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงพอสมควร ฉะนั้นวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณนี้กดภาพรวมของตลาดในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งวันนี้ส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มในการปรับลดลงเกือบจะทั้งตลาด จากการส่งผลนะครับในการที่ตลาดหุ้นภาพรวมของทั้งฟากฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ยุโรปที่ปรับลงในครั้งนี้ ส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันวันนี้ลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับมากกว่า 10 จุดครับล่าสุดเซ็นเด็กไทยมีการปรับลดลงมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับสำหรับการปรับตัวในวันนี้สำหรับเซ็นเด็กไทยนะครับยังคงพยายามมีการปรับลดลงไปทดสอบด้านล่างนะครับวันนี้ล่าสุดลงไปหลุดลงมาเกือบประมาณ 18 จุดแล้วนะครับ 18.53 จุดสำหรับการปรับลดลงช่วงล่าสุดวันนี้ครับยืนอยู่ที่ 1,528.88 จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายถ้ามาดูนะครับจะเห็นว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าประมาณ 3 วันแรกที่ผ่านมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยังเฉียด40,000 ล้านแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปิดตลาดดีปาเข้าไป 42,000 กว่าล้านบาทส่วนในระหว่างวันนะครับจะเห็นการปรับลดลงของเซ็นเด็กไทยลงไปต่ำสุดวันนี้ประมาณ 19.78 จุดนะครับยืนที่ 1,527 จุดครับ จากมุมมองแนวโน้มของตลาดหุ้นภาพรวมอย่างนี้นะครับไปดูภาพใหญ่กันบ้างสำหรับการซื้อขาย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการปรับตัวในวันนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้เซ็ตลงมาค่อนข้างหนักหนีไม่พ้นการซื้อขายใน 5 อันดับหลักทรัพย์ก็จะมีการปรับตัวตามไปด้วยครับวันนี้ลงมาแดงหมดเกือบจะทั้งกระดานเลยนะครับสำหรับ 5 อันดับแรกเริ่มต้นตัวแรกครับปตท.วันนี้ปรับลดลงมา 5 บาทครับยืน 346 บาทในขณะที่ TPI PL หรือ TPI โพลีนเมื่อวานมีการปรับตัวขึ้นได้ยังสามารถยืนในแดนบวกแล้วก็มีแรงซื้อขายสุทธิเมื่อวานมาเป็นอันดับ 1 วันนี้ตามมาเป็นอันดับ 2 ครับแต่ว่าปรับลดลงมา 10 สตางค์ล่าสุดยืนที่ 19 บาท 70 สตางค์ครับในขณะที่กลุ่มธนาคารวันนี้ BBL หรือธนาคารกรุงเทพปรับตัวขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ครับแต่ว่าราคายังคงมีการกดดัชนีลงตามภาพรวมของเซ็ตนะครับวันนี้ลงไป2บาท50 สตางค์ยืน192บาท50 สตางค์ในขณะที่กลุ่มของพลังงานนะครับจะเห็นว่าอันดับ 4 อันดับ 5 ทั้ง PTTGC รวมไปถึงปตท.สผ.ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมาซื้อขายในอันดับที่ 4 ที่ 5 แต่ว่ามุมมองของการซื้อขายยังอยู่ในแดนลบนะครับวันนี้ปรับลดลงไป1บาท50สำหรับ PTTGC อยู่ที่58บาท25 สตางค์ในขณะที่ปตท.สผ.ครับปรับลดลงไป1บาท50 สตางค์ตอนนี้ยืนอยู่ที่145บาท50 สตางค์ครับ ภาพรวมของมุมมองทั้งตลาดหุ้นไทยที่มีการปรับตัวลดลงไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้าง แน่นอนว่ามีเพียงแค่บางตลาดที่สามารถบวกได้แต่ภาพกดลงมาใหญ่ๆนะครับจะยังคงเห็นการกดดัชนียืนอยู่ในแดนลบเกือบจะทั้งหมด ล่าสุดมาดูนิเกอินะครับเมื่อวานสามารถปรับตัวขึ้นไปยืนในระดับ 15,000 จุดได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลุดแนวรับจิตวิทยา 15,000 จุด วันนี้ปรับลงมาค่อนข้างแรงครับหลุดลงมาจาก 15,000 จุดอีกเช่นเดียวกันครับวันนี้ลงมาถึง335 จุดปิดที่ 14,738 จุดนะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งในการปรับลดลงครั้งนี้นะครับมาจากในเรื่องของแรงเทขายกระหน่ำในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งสหรัฐและก็ยุโรปที่สำคัญถือว่าเป็นการปรับลดลงมาต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือนครึ่งครับส่วนสเตรทไทม์สิงคโปร์วันนี้ลงมา 34 จุดทางเซ็งฮ่องกงลงมา 239 จุดนะครับตลาดหุ้นไต้หวันลงมา 21 จุดมีเพียงแค่จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียเท่านั้นนะครับที่วันนี้สามารถปรับตัวขึ้นได้วันนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 7 จุดครับส่วนตลาดหุ้นมาเลเซียครับลดลงไป 19 จุดและตลาดหุ้นของเกาหลีใต้วันนี้ปรับลดลงไปประมาณ 7 จุดนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดลงจากแรงกดดันของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการอ่อนตัวลงรวมไปถึงอาจจะเห็นเรื่องของสัญญาณในเรื่องของมูลค่าโดยเฉพาะค่าเงินของเกาหลีที่อาจจะเริ่มแข็งค่าขึ้นบ้างเล็กน้อยถ้าหากว่าเทียบในเรื่องของสกุลเงินของสหรัฐอเมริกาครับ แต่มุมมองตลาดหุ้นไทยวันนี้ที่มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างหนักเดี๋ยวไปวางกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันในช่วงนี้นะครับว่าวางกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนอย่างไรดีครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้กดลงมาค่อนข้างหนักเลยนะครับสำหรับภาพดัชนีประเมินตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ยังไงดีครับ
ก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่เป็นลักษณะซิกแซกลงต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้ามองจากในเรื่องของตัวดัชนีเองแล้วเนี่ย
ครับ
แนวรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะเข้าใกล้ในโซนบริเวณ 1,520 จุด 1,515 จุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของส่วนของแนวรับที่เรามองกันเป็นเป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คงกันมองกันอยู่แถว 1,500 กลมๆนะครับ
ครับ
ก็รอดูก่อนละกันนะครับ ว่าลงมาจากในโซนเนี้ยคงมีdownside เหลืออีกไม่ค่อยเยอะละนะครับ ผมประเมินว่าก็อาจจะรอดูจังหวะนะครับ ลงมาแถวนั้นก็ค่อยหาจังหวะในการเข้าเก็บ หรือว่าเข้าสะสมหุ้นนะครับ ตัวใหญ่ๆอีกรอบหนึ่งณตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นการรอแล้วกันนะครับ ว่าจะ bottom อยู่แถวไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยมีสัญญาณของการขายเกิดขึ้นในตัวของเทคนิคนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า
ครับ
คนที่ดูจากเทคนิคบางส่วนเนี่ยก็อาจจะต้องมีมองในเรื่องของการ short against port ออกมาบ้างนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้มีอะไรที่ลงมาแบบผิดปกติมากนักนะครับสำหรับในเรื่องของตัวตลาดหุ้นโลกแล้วก็หุ้นไทยในรอบนี้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับพอร์ตหรือการปรับ position ตามปกติในรอบของเดือนตุลาเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็รอจังหวะละกันนะครับ ว่า bottom อยู่แถวไหน แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะในเรื่องของการทยอยรับหุ้นกลับเข้ามานะครับ
ครับฉะนั้นแรงกดหลังจากนี้ถ้าดูเฉพาะปัจจัยต่างประเทศอย่างเดียวถือว่าน่ากังวลมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับลงมาจนรู้สึกว่ามองไม่ค่อยเห็นอนาคตในเรื่องของการจะเบ้ากลับละนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัว
ครับ
ถามว่ามันลงมาผิดปกติมากไหมผมว่ามันก็เป็นเรื่องของการปรับ position ตามปกติแหละนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเรามองกันแล้วเนี่ยในส่วนของตัวตลาดหุ้นเรากับตลาดต่างประเทศเมื่อเทียบกันนะครับเหมือนกับในช่วงปีที่แล้วเลยนะครับที่
ครับ
ตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าหุ้นของเราเนี่ยลงมาตลอดรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับในฝั่งของตัวเอเชียแล้วก็หุ้นของเราเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะแข็งกว่านะครับแม้ว่ายุโรปจะลงแรงอเมริกาจะลงแรงนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยแข็งกว่าเยอะนะครับผมเชื่อว่าถ้ายังคงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับแรงขายของฝรั่งเนี่ยคงไม่ค่อยมีนัยยะมากนัก
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราพิจารณาเนี่ยเทียบกันก็สัดส่วนของฝรั่งเองเมื่อเทียบกับนักลงทุนทั่วไปที่ซื้อขายกันเนี่ยฝรั่งเองก็มีสัดส่วนอยู่แค่ไม่ถึง 18% โดยประมาณนะครับนักลงทุนในประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็
ครับ
น่าจะมีนัยยะมากกว่าครับเพราะฉะนั้นผมประเมินว่าแรงขายของนักลงทุนต่างชาติอาจจะเกิดขึ้นมาก็จริงแต่ว่าไม่น่าจะมีน้ำหนักพอที่จะกดดัชนีให้ปรับตัวลงแรงอย่างต่อเนื่องเหมือนกับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ถ้าเป็นภาพนี้จะทำให้ในกลุ่ม Tips Market นี่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบจะยกแผงเลยไหมครับถ้าหากว่าเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลาดกลุ่มนี้ฮะ
ใช่ครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเรามองกันนักลงทุนในประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักลงทุนที่ บางส่วนก็อาจจะมีการเล่นเร็วเล่นสั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเซนติเมนต์ในต่างประเทศเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาหรือมันดีดตัวขึ้นมาผมว่าหุ้นเราเองเนี่ยก็พร้อมที่จะฟื้นตัวได้แรงครับแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้คาดหวังแล้วนะครับรอบนี้ว่าจะกลับขึ้นไปเนี่ยเหนือ 1,600 หรือว่าจะมีภาพของการเล่นได้เกินกว่านั้นเพราะว่าปีนี้ผมว่าอยู่แค่ตรงนี้แล้วล่ะนะครับก็คืออยู่ในกรอบประมาณสัก
ครับ
1,500 ถึง 1,570 ตรงนี้ไปก่อนแล้วปีหน้าเนี่ยค่อยมาว่ากันใหม่ครับ
ส่วนเรื่องของปัจจัยอย่างแรงกดวิกฤตการเงินรอบที่2ของกรีซอันนี้จะกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ
คือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแล้วเราก็มองกันอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ตัวของภาวะเศรษฐกิจในยุโรปเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวนะครับผลกระทบก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากอดีตเริ่มมีผลกระทบมาถึงปัจจุบันก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วก็ทางยุโรปเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกับในเรื่องของการที่จะมีการพูดถึงมาตรการที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาผมว่ามันก็คงจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก่อนละกันนะครับกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงแรกๆก็ปล่อยให้ตลาดรับรู้ข่าวไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันก็กลับมาสู่ภาวะปกติหลังจากมีการปรับพอร์ตเสร็จแหละนะครับ
ครับ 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 ครับถ้ากลับมาสู่ในช่วงของภาวะปกติหลังจากนั้นแล้วก็ดูเหมือนระดับดัชนีตลาดหุ้นไทยถ้ามีการปรับตัวลดลงวันนี้กลุ่มที่ยังคงน่าสนใจยังคงเป็นกลุ่มเดิมที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้ไหมครับ
ครับก็ยังคงแนะนำนะครับในเรื่องของกลุ่มธนาคารซึ่งอย่างที่เคยบอกว่าให้รอจังหวะให้ลงมาแล้วหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับราคาก็ลงมาในระดับหนึ่งละแต่ตอนนี้ก็เท่าที่ดูตัวที่มันน่าจะ
ครับ ครับ
ถูกมากๆนะครับเทรดกันหรือว่าซื้อขายกันที่1เท่า book ก็คือ BBL นะครับก็เกือบจะต่ำ
ครับ
book อยู่ละแต่ว่าอัตราการเติบโตกับในเรื่องของตัวความสามารถในการทำกำไรหรือว่า ROE เนี่ยก็ยังสูงกว่าเมื่อเทียบกับธนาคารเดียวกันในภูมิภาคนะครับอย่างที่มาเลมีการควบรวมกันล่าสุดเนี่ยผมว่า
ครับ
BBL ถูกกว่าเยอะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ราคาหุ้นมันมีประเด็นอยู่อย่างเดียวแหละที่ทุกคนกังวลกันว่าฝรั่งซื้อไม่ได้นะครับ MSCI ลดน้ำหนักเพราะว่ามันเต็มรูมไอ้พวก NVDR แล้วก็ เต็ม foreign limit แต่ตอนนี้นะครับมันน่าจะมีการขอ approve ในการขยายตัวของ foreign limit ให้ขยับขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งครับที่ผมมองว่าvaluation
ครับ
เนี่ยถูกมากๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ข่าวในเรื่องของ MSCI ที่ว่ามัน underweight เนี่ยถูกปลดล็อกนะครับจากการขยาย room ของ foreign limit ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็จะขยับขึ้นแรงครับ
ครับ อันนี้รวมไปถึงตัวอื่นๆด้วยไหมครับที่จะมีการทยอยประกาศออกมาครับหรือว่าน่าสนใจมากที่สุดยังคงเป็น BBL อยู่
คนละแบบกันฮะเพราะว่าไอ้ตัวของ
ครับ
foreign limit อย่างไอ้ตัวกสิกรมันปรับไปตั้งนานแล้วนะครับไปเป็น
ครับ
49% ก็เหลืออยู่แค่ BBL นี่แหละ
ครับ
นะครับก็คนละประเด็นกันส่วนที่เราจะไปซื้อตัวอื่นเนี่ยเราคงจะมองกันในเรื่องของพวกผลประกอบการหรืออะไรละนะครับแต่ที่ผมเรียนนี่คือ
ครับ
สิ่งที่มันเป็น headwind กดราคาหุ้นเอาไว้มันน่าจะยกออกไปได้ครับ
ครับถ้าเทียบกับผลประกอบการในตัวอื่นๆในกลุ่มแบงก์ยังคงน่าสนใจไหมครับ
ผลประกอบการในรอบนี้ของกลุ่มธนาคารคือมันทรงๆนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนอย่างในช่วงที่ผ่านมาแต่เอาเป็นว่าคือพื้นฐานดีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาในเชิงที่เป็นด้านลบมากนักนะครับตั้งสำรองทุกอย่างอะไรก็มีก็เป็นปกติดีนะครับไม่ได้มีภาวะอะไรที่ต้องกังวลครับ
ครับ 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 สำหรับกลุ่มแบงก์ยังคงพื้นฐานดี ถ้าข้ามกลับมาดูในกลุ่มของพลังงานที่วันนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับแต่ว่าเห็นราคามีการปรับตัวลดลงทั้งปตท.
ครับ
PTTGC รวมไปถึงปตท.สผ.ด้วยอันนี้ประเมินยังไงดีครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าราคาน้ำมันที่มันปรับตัวลงมาแรงมากกว่าปกตินะครับก็จะมีผลกระทบในเชิงลบกับหุ้นในกลุ่มนี้อยู่แล้ว
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยคนที่จะกระทบเยอะสุดแน่นอนครับถ้าราคาน้ำมันเฉลี่ยในไตรมาสที่4ยังต่ำกว่า97เหรียญนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นอย่างปตท.
ครับ
GC หรือว่าไทยออยล์มันจะต้องมีรายงานสต็อกขาดทุนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสผ.อาจจะกระทบน้อยกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยการล็อก
ครับ
forward ราคาน้ำมันที่มีการพวกไอตัวของพลังงานปิโตรเลียมที่มีการล็อกเอาไว้เนี่ยนะครับมันราคาที่มีการทำ forward เอาไว้มันสูงกว่าราคาบน ที่เขามีการซื้อขายกันเฉลี่ยณปัจจุบันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลงมาเนี่ยกระทบจริงๆก็น่าจะเป็นพวกโรงกลั่นมากกว่าสผ.เนี่ยไม่กระทบหรอกครับ
ครับ ครับ PTTGC ไม่น่ากระทบมากแต่ว่าน่าจะเป็นในส่วนของโรงกลั่นมากกว่านะครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตดูในเรื่องของกลุ่มอาหารบ้างครับที่ยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้นในบางตัวครับ
ครับก็ถ้ามองแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็น defensive อยู่แล้วนะครับเวลาตลาดที่ปรับตัวลดลงมีความผันผวนสูงหุ้นพวกนี้ก็จะขึ้นได้ดีกว่าตลาด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตัวที่ดูแข็งกว่าตลาดก็จะเป็นหุ้นไก่นะครับอย่าง GFPT CPF นะครับผมก็ยังคิดว่าราคาหุ้นเองก็น่าจะมีแนวโน้มที่
อืม ครับ
outperform ตลาดต่อไปครับในที่นี้หมายความว่าราคาหุ้นเวลาลงก็จะลงน้อยกว่าดัชนีนะครับแล้วก็เวลาขึ้นก็จะขึ้นได้มากกว่า
ครับ ยังมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจอยู่ในกลุ่มของ Defensive อีกบ้างไหมครับ
ก็จะเป็นสื่อสารนะครับพวกมือถือหรือจะเป็นในกลุ่มพวกสามารถนะครับที่ดูแล้วราคาในแข็งกว่าตลาดอยู่นะครับ
ครับ ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาละครับมุมมองสำหรับดัชนีหุ้นไทยวันนี้ที่มีการปรับตัวลดลงตามมุมมองและก็แนวโน้มของตลาดทั้งภาพรวมเลยนะครับในช่วงนี้ที่เห็นสัญญาณดัชนีมีการปรับตัวลดลงแน่นอนนะครับว่ากรอบดัชนีแนวรับในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีการปรับตัวลดลงแนวรับแรกจะอยู่ที่ประมาณ 1,520 ถึงประมาณ 1,515 นะครับแต่ถ้าลงไปทดสอบด้านล่างน่าจะเห็นการลงไปทดสอบตัวเลขกลมๆแน่นอนประมาณ 1,500 จุด แต่ว่าการปรับลดลงในรอบนี้ความน่าสนใจนะครับถ้าหากว่ามีการทยอยปรับลดลง อาจจะเป็นช่วงเข้าทยอยเก็บสะสมได้โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นกลุ่มขนาดใหญ่ที่มีการปรับตัวลดลงตามไปด้วยกับภาพรวมของตลาดครับฉะนั้นถ้ามาดูในกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจอย่างกลุ่มแบงค์นะครับทางคุณวิกิตนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงยังคงแนะนำเป็นตัวของ BBL ที่ถ้าเทียบกับมูลค่าเรื่องของราคายังถือว่ามีการต่ำ ราคายังคงต่ำ book อยู่นะครับแล้วก็ valuation ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกมากๆในขณะถ้าย้อนกลับมาดูในกลุ่มของพลังงานกลุ่มที่น่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดน่าจะเป็นในกลุ่มของโรงกลั่นนะครับที่ยังคงได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลดลงส่วนกลุ่ม defensive ที่ยังคงน่าสนใจตอนนี้อาจจะมีการปรับตัวสวนกระแสโดยเฉพาะปรับตัวสวนกับภาพของตลาดที่มีการปรับตัวลดลงยังคงน่าสนใจในกลุ่มอาหารรวมไปถึงกลุ่มสื่อสารและก็กลุ่มมือถือที่ยังคงเข้าไปสามารถลงทุนได้ในช่วงนี้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินครับ